สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะ แม่จะพามาเล่นเกมล่าสัตว์กันนะคะ เราไปเริ่มกันเลยนะคะ วันนี้จะมาดูนะคะว่าเราจะมีสัตว์อะไรให้ล่าบ้าง เอานู่นไงแม่เจอแล้ว เป็นควายนะคะ ตัวใหญ่เลย นี่ แม่ก็ได้ยิงไปแล้วนะคะ ได้แล้วนะคะ1ตัว เดี๋ยวเราก็ไปล่าสัตว์กันต่อเลย ไหนเราเล็งก่อน อ้าวมีฟาง มีเสือ งั้นแม่เอาเสือหรือเอาฟางดีเพื่อนๆช่วยแม่คิดหน่อยเร็ว เอาเสือดีฟ้า เอาเล็ง เอาเสือล้มไปแล้ว เราก็ได้เสืออีก1ตัวนะคะ เรามาล่ากันต่อเลย เอาเสือกำลังกินฟาง เรายิงเสือ แม่เลิกเอาธนูดีฟ้า เอ้า ยิงแล้วนะคะ ยิงด้วยธนู เอาเราไปล่ากันต่อเลย ไหนโห เราเจอไดโนเสาร์เลย แม่ซูมก่อนจะยิงแม่น เอา1ดอก2ดอก โอ้ ตัวไปแล้ว ได้ตัวที่3เอาเรามาล่าต่อไปเลย เดี๋ยวแม่เล็งก่อน ไหนไหน โอ้ มีฟางมาแล้ว ฟางมี1ตัว2ตัว แม่จะใช้ธนูยิง อ้าว ใช้ธนูยิงไม่ได้ เอาเราลองไหม ไหน อ๋อ เราเจอฟางฝูงเมื่อกี้แน่เลย เล็งไม่ เล็งไม่ เราซูมก่อน เอ้า ยิงก็ไม่โดนอีก ไม่ได้อีกนะครับเพื่อนๆ เราเล็งไม่ ไหนไหนไหน ก็ฝูงอีกเมื่อกี้ละค่ะ ดูที่ว่าแม่จะเล็งได้ไหม จะยิงถูกเปล่า เอาไม่โดน ยิงไหม ก็ไม่โดน ลองใหม่อีกนะคะ เล็งใหม่ เล็งใหม่ โห อยู่ไกลจัง แม่จะยิงโดนไหมเนี่ย ก็ไม่โดน ไม่โดนอีกแล้วนะคะ เริ่มใหม่ โอ้ อยู่ไกลดูที่ว่าจะโดนไหม ก็ไม่โดน ไม่โดนอีกแล้วนะคะ โดนไหม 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 ไม่โดน ไม่โดน ขนาดมาใกล้แม่ยังยิงไม่โดนเลยนะคะเพื่อนๆ เฮ้ย เหนื่อยใจ จะโดนไหมคะที่นี้ โอ้ ตอนนี้อยู่ไกลลิบเลย แม่จะโดนไหมนะ โอ้ อยู่นู่นเลยอะเพื่อนๆ เดี๋ยวแม่ซูมก่อน แม่ลองซูมก่อน ก็ไม่โดน ไม่โดนนะคะ เอาไหม เอาไหม ดูสิจะโดนไหม ฟางเดินมานี่แล้ว หนึ่งดอกไม่โดน เอาล้มไปแล้วค่ะเพื่อนๆ แม่ได้ฟางอีกแล้วนะคะ เอาต่อไปจะมีอะไรให้เราล่าบ้าง โห เราเจอไดโนเสาร์เลย ใช้หอกก็ไม่โดน ใช้ฟานก็ไม่โดน ใช้ปืนก็แล้วกัน นี่จะโดนไหม โอ้โห ไกล ต้นไม้บังอีกอะ เอาล้มค่ะเพื่อนๆ แม่ยิงโดนนะคะ ไดโนเสาร์ เอาต่อไป เราเจออะไรอะ แรด โอ้ แรดนั่งหน้าเราจะโดน จะยิงโดนไหมเนี่ย เอามาแล้วแรดวิ่งมาหาเราแล้ว โอ้ยิง โอ้ยสลบไปเลยหมอบ ตายสิคะเพื่อนๆ เอาล่าตัวต่อไป ไหนไหน เอาเราเจอฟางอีกแล้ว มาเป็นฝูงเลยนะคะ เอ้า ทำไมเราเจอฟางเรายิงไม่ได้ทุกทีเลย เดี๋ยวเราลองไปเลือกโหมดใหม่ดีฟ้า เอาวันไหนดี มันเข้าไม่ได้เลยอะ ยิงก็ไม่โดน จะเอาอันไหนดี อันนี้ก็เข้าไม่ได้ เราไปลองกันใหม่นะคะเพื่อนๆ โห เราลงบินลงมาจากเขาเลย นี่ เอา เราวิ่งหาสัตว์กันดีกว่า จะเจอไหมเนี่ย ไหนดูซิดูซิเราจะเจอสัตว์ไหม โห เราเจอตัวอะไรแล้วเพื่อนๆ ดูซิตัวอะไรอีกัวน่าใช่ไหมน่ะ เอา ใช่จริงๆด้วย เอา จะวิ่งไปไหนแล้วเนี่ย เอาเราเจอฟางแล้ว เรามีเขาเรียกว่าอะไรนะ ธนู หน้าไม้ โอ้เขาเรียกว่าหน้าไม้นะคะเพื่อนๆดูดีว่าแม่จะยิงได้ไหม โดนไหมน่ะ เอาไม่โดน เล็งหน้าไม้ก็ไม่โดน หอก ขวาน จะเอาอะไรดี หน้าไม้ดีฟ้า เล็งเล็งก่อน จะโดนไหมเนี่ย ไม่โดนอีกแล้วนะคะ เอาหน้าไม้ใหม่ ปืนก็ใช้ไม่ได้ โน้เราเห็นสัตว์แต่ไกลๆแล้วเพื่อนๆ ใช้อะไร ใช้หอก ใช้ธนู โอ้โห ไกลขนาดนั้นเราจะยิงโดนไหมนะ ไกลเชียว เรามาเล็งกันใหม่นะคะ ว่าเราจะเจอไหม เราวิ่งหาสัตว์ก่อนนะ ว่าเราจะเจอไหม แม่จบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ